สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อาจารย์เจก็จะพูดถึงการประยุกต์ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตตอนนี้มันมีอยู่เยอะให้เราใช้ทุกที่บนมือถือบนคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะ เราเอามันมาทำทำอะไรได้บ้างล่ะอ่าอินเทอร์เน็ตคือการที่บอกว่ากลุ่มเครือข่ายย่อยๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยเห็นไหมคะ ย่อยๆย่อยๆย่อยๆออกมานะสามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้ด้วยการสื่อสารผ่านโปรโตคอลนะคะท่อท่อท่อตรงเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือโปรโตคอลมันเป็น ช่องเส้นทางที่คอมพิวเตอร์ที่ต่อช่องโปรโตคอลเดียวกันสามารถสื่อสารกันได้นึกออกไหมคะคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แต่ละเครื่องสามารถรับส่งข้อมูลรูปเสียง นะคะข้อความถึงกันได้นะนอกจากนี้ยังสามารถสืบค้นข้อมูลนอกจากจะส่งเฉยๆถูกไหมคะเราสามารถค้นหาได้ด้วยว่าเอ้ยเราอยากได้ข้อมูลอันเนี้ยเราจะหาข้อมูลอะไรมาได้บ้างมันก็จะนี่คือข้อดีของอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตมันช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นเราก็นำมันไปประยุกต์ใช้ในอะไรคะในการติดต่อสื่อสารอันแรกเลยอีเมลใช่ไหมตัวเริ่มต้นนะเขียนอีเมลไปก็เหมือนส่งไปรษณีย์จดหมายไปถูกไหมคะส่งไปปุ๊บเอ้ยผู้รับได้รับเมื่อไหร่เขาก็เปิดอ่าน นะคะ อันที่สองเขาเรียกว่าสนทนาหรือแชทถูกไหมคะไอตัวแชทนี่คือยังไงเราส่งข้อความไปเรากะว่าเราอยากคุยกับเขาเลยแชทคือการพูดคุยถูกไหมคะมันก็ไม่อยากรออยากให้เขาเห็นแล้วเขาก็ตอบเลยแต่อีเมลนี่มันไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาก็จะดูเมื่อเมื่อที่เขาเข้าถึงตู้ไปรษณีย์ของเขาถูกไหมคะแต่แชทเนี่ยมันคือบอกว่าเอ้ยมันจะด่วนกว่านั้นหน่อยนะคือการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเลยนึกออกไหมคะอ่านหรือแสดงความคิดเห็นในเว็บบอร์ดอ่าคนไปแสดงความคิดเห็นในพันทิปถูกไหมคะเว็บพันทิป อ่าใครจะไปตอบก็ไปตอบอ่านเมื่อไหร่ก็อ่านก็แล้วแต่นะหรือใช้ในการติดตามข่าวสารอ่านข่าวหนังสือพิมพ์นะคะการสืบค้นข้อมูล Google ถูกไหมคะชมหรือเลือกซื้อสินค้า Shopee Lazada นะดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดเพลงนะโปรแกรมต่างๆถูกไหมคะหรือแม้แต่วิดีโอคอลหรือ voice call โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือใช้เสียงอย่างเดียวมองไม่เห็นภาพถูกไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรอีกวิดีโอคอลตามมาอีกใช่ไหมคะ video conference การเรียนรู้ออนไลน์นะเล่นเกมออนไลน์ไปพร้อมๆกันไม่ใช่ดาวน์โหลดมาอย่างเดียวดาวน์โหลดมาแล้วก็นัดกันเล่นได้ด้วยถูกไหมคะเล่นพร้อมกันอัปโหลดข้อมูลต่างๆไปเก็บไว้นะคะนี่คือการประยุกต์ใช้งานของอินเทอร์เน็ต นะ ในศาสตร์ต่างๆนะคะ ด้านการแพทย์ การศึกษา ด้านธุรกิจและพาณิชย์ ด้านการบันเทิง ก็จะมีการนำอินเทอร์เน็ตไปใช้แตกต่างกันนะ ทางการแพทย์ก็จะมีอะไร Telemedicine ถูกไหมคะ ก็คือติดต่อเอ่อหาแพทย์ช่วงโควิด เขาไม่แนะนำให้ผู้ป่วยเข้ามาที่โรงพยาบาล ก็ใช้ระบบแพทย์ทางไกลนะคะ หมอสามารถโทรหาคนไข้ เห็นข้อมูลคนไข้ผ่านระบบ Telemedicine ตัวนี้ได้นะคะ ผู้ป่วยก็สามารถบอกอาการผ่านตัวระบบได้นะคะ สามารถให้คำปรึกษากันได้ หรือบอกอ่าถ้ารู้สึกอย่างนี้นะคะ ให้ไปออกกำลังกายอย่างนี้ก็คือปวดคอเจ็บคออ่าให้ยืดอย่างนี้ก็คือส่งลิงก์วิดีโอไปให้ นึกออกไหมคะ อันนี้คือการเอ่อที่อินเทอร์เน็ตมาช่วยให้การแพทย์นะคะทำงานได้ง่ายขึ้นในสถานการณ์ต่างๆนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ไกลจากโรงพยาบาลก็ไม่ต้องเดินทางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมี IoT นะคะก็คือ IoT คือ Internet of Things นะคะ Internet of Things ก็คืออุปกรณ์ที่นำมาใช้นะในการเชื่อมเอ่อเอาอุปกรณ์ต่างๆมาเชื่อมต่อกัน อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์ก็รับข้อมูลไม่เหมือนกัน เช่น เอ้ย เนี่ยมันจะมีตัววัดว่าผู้ป่วยรับน้ำเกลือไปเท่าไหร่แล้ว หรือวัดชีพจร อุปกรณ์เหล่านี้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต มันก็ส่งค่าชีพจรของคนป่วยเข้าไปในระบบ หมอก็สามารถรับข้อมูลตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเดินไปดูที่เตียงของคนไข้นะคะ พวกนี้คือ Internet of Medical Things ก็คือเซ็นเซอร์ที่รับข้อมูลหรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้ในรับในการรับข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นะถูกนำมาเชื่อมต่อกัน แล้วก็ส่งไปให้หมอหรือนักวิทย์ได้สามารถดูข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้มันจะมีอะไรคะ ตัว wearable ใช่ไหมคะ อุปกรณ์สวมใส่นาฬิกา smart watch พวกนี้ก็เก็บข้อมูลผู้ป่วย แล้วก็ส่งเข้าไปในระบบหมอก็สามารถรับข้อมูลได้นะคะ ด้านการศึกษาแน่นอนเราใช้กันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ ระบบ E-Learning หรือจะเป็น Video Conference Learning เอ่อ Video Call เรียนเรียนรู้กันทางออนไลน์ใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนก็เรียนออนไลน์ Distance Learning ต่างคนต่างอยู่บ้านแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันบ้างผ่าน Zoom ผ่าน Google Meet ผ่าน WebEx เนี่ยคือ Distance Learning E-Learning ก็จะเป็นระบบที่เราเข้าเรียน เช่น Google Classroom สามารถเข้าถึงสไลด์แล้วเด็กก็ไปดูไปทำงานตามสไลด์เองได้นะคะ Virtual Training ตรงนี้เป็นอะไร เฮ้ย แต่ก่อนนี้นะคะ เอ่อ จะสอนคนในโรงงานประกอบอุปกรณ์ประกอบรถ จะต้องให้คนมาที่โรงงานแล้วก็ทำการประกอบ แต่ตอนนี้มีอะไรคะ มี emulation ใช่ไหม emulator simulator คนสามารถสวมแว่นแล้วก็จะเห็นเหมือนอยู่ในโรงงานเลย จับโน่นจับนี่แล้วก็ขยับมันก็จะทำเหมือนเป็นเล่นเกมอะค่ะ แต่จริงๆคือการสอนใช้ประกอบอุปกรณ์คอมหรือแม้แต่ทหารเองก็จะสอนว่าเฮ้ยจะระบบปฏิบัติการแบบนี้จะช่วยผู้ก่อจะช่วยผู้ที่ถูกผู้ก่อการร้ายลักพาตัวไปได้อย่างไร พวกนี้ก็จะใช้ในการเรียนรู้นะคะ ธุรกิจพาณิชย์อ่า e-banking ถูกไหมคะ ตอนนี้ใครติดเงินกันเป็นไง โอ้ยเดี๋ยวไปตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะ เดี๋ยวจะกดมาคืนไม่ต้องไม่ต้องมึงสแกนเลยมาโอนมาเลยอย่างนี้ถูกไหมคะ อันนี้คือเรื่องของ e-banking หรือแม้แต่การซื้อขายออนไลน์ e-commerce ถูกไหมก็ทำให้เกิดการซื้อขายจับจ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ ธุรกิจด้านธนาคารตอนนี้การลงทุนซื้อหุ้นต่างๆก็เป็นออนไลน์หมดแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเออมันก็สะดวกมากขึ้นสำหรับคนที่จะดูข้อมูลของตัวเองว่าเอ้ยฉันมีรายรับรายจ่ายเท่านี้ ฉันควรจะลงทุนซื้อ หุ้นเท่าไหร่ หรือซื้อประกันชีวิตเท่าไหร่ นะคะ หรือ mobile app ถูกไหมคะ โอนเงินอย่างที่อาจารย์บอกกระเป๋าตังใช่ไหมเป๋าแอปเป๋าตังพวกนี้รัฐบาลก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็ติดตามข้อมูลได้ง่ายขึ้น ใครที่ลงแอปกระเป๋าเอาแอปเป๋าตังรัฐบาลก็จะเห็นหมดคุณเอ่อซื้อของร้านไหนบ่อย ซื้ออะไรนะคะเอ้ยถ้าซื้อขนาดนี้แปลว่ารายรับคุณน่าจะเยอะกว่าที่คุณแจ้งไว้เปล่า อาจจะต้องเสียภาษีเพิ่มไหมนะ e-banking ซื้อของออนไลน์ถูกไหมร้านค้าที่บอกว่าร้านค้ามีหลายธนาคารอย่างเงี้ยเขาทำเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากโดนภาษีเยอะในธนาคารเดียวเขาก็กระจายรายรับออกไปหลายๆธนาคาร มีการโอนเท่าโน้นเท่านี้กี่ครั้ง มียอดรวมเท่านี้ในหนึ่งปีจะต้องเสียภาษีเท่านี้อย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้วิธีการในการ รับรายได้นะคะจากหลายๆธนาคาร ทุกอย่างที่มันเป็นดิจิตอลที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมีการติดตามได้ง่ายกว่าแบบเดิมที่ใช้จ่ายด้วยเงินสดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียแหละ มันก็จะเห็นหมดว่ารายการมีอะไรบ้าง แต่ข้อเสียก็คือเฮ้ยบางอย่างเราไม่อยากให้มันขึ้นเป็นเอ่ออยากให้มันเป็นความลับเราก็จะไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเรื่อง Mobile Banking จ่ายเงินทำยังไงอ่ะจะจ่ายเงินด้วย คิว อาร์ Code ใช่ไหม แต่ก่อนนี้โอ้โห ยากเย็นเหลือเกิน ต้องไปธนาคารแล้วก็โอน หรือต้องไปตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็กดใส่รหัส ใส่รหัส เช็คชื่อ สาขา นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ตอนนี้เป็นไงคะ แอปหนึ่งแอปสามารถจะ generate ออกมาสร้าง คิว อาร์ Code ของ payment แต่ละ payment ได้ ถูกไหม สามารถสร้างออกมาเลย อ่ะ เอ่อ ลูกค้าคนนี้ยอด ห้าร้อยยี่สิบ ถูกไหมคะ เราสามารถทำในแอปมือถือของเราได้เลยนะว่าถ้าเขาสแกนอันนี้รับยอดมา ห้าร้อยยี่สิบ เขาไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย แค่สแกนข้อมูลเลขบัญชี ชื่อผู้รับนะ ข้อมูลธนาคาร ข้อมูลยอดมันจะขึ้นให้เขาอัตโนมัติ นี่คือความสะดวกที่ร้านค้าสามารถทำให้ลูกค้าได้ เพื่อเพิ่มความประทับใจให้ลูกค้าอีกทีนึงนะคะ มันก็จะสะดวก ถูกไหมคะ e e-wallet พวกนี้ก็คือ เอ้ย ตอนนี้ต้องใช้บัตรเครดิตไหม ไม่ต้องสร้างบัตรเครดิตผ่านแอปได้เลย ถูกไหมคะ จะจ่ายก็เอามือถือนี่แหละให้เขาสแกนเข้าไป ไม่ต้องมีบัตรจริงๆ บัตรพลาสติก พวกนี้ที่ทั้งเสียค่าใช้จ่ายการทำบัตรต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ต้องแล้ว นะ ด้านบันเทิง โอ้โห พวกเราน่าจะใช้เยอะ YouTube Netflix วี ที วี ถูกไหม มันเยอะเต็มไปหมดเลยอะ สามารถดูวิดีโอ ดูทีวี อะไรออนไลน์ได้หมดแล้วตอนนี้นะคะ ทั่วโลก เพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตเองเนี่ย มันก็เลยช่วยเราได้เยอะเลย ถูกไหมคะ อันนี้เราก็จะรู้อยู่แล้ว อินเทอร์เน็ตเข้าได้ทั้งอุปกรณ์ต่างๆ คอมพิวเตอร์มือถือ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไร และเราจะเลือกใช้เทคโนโลยีตัวไหน อ่า เช่น เรามีจดหมายทางธุรกิจต้องการให้ลูกค้าเซ็นสัญญา ถูกไหมคะ อันนี้ก็อาจจะต้องเป็น formal หน่อย เป็นทางการหน่อย ก็อาจจะต้องอีเมลนะคะ หรือบางอันเราบอกว่า เฮ้ย มัน deadline พรุ่งนี้แล้วอะแก ฉันอยาก เอ่อ ให้แกส่งงานตัวนี้มาให้ดูหน่อย อย่างเงี้ย คุณจะส่งผ่านอีเมลไปหาเพื่อนคุณไหม ไม่ คุณก็ส่งผ่านแชท ถูกไหมคะ อยากได้คำตอบเร็วๆนี้ต้องผ่านแชท เขาจะเห็นเข้ามือถือเด้งปุ๊บ เราก็รับปั๊บเลย ถูกไหมคะ แชท ทุกคนจะรู้ว่ามันด่วนกว่าการส่งอีเมล อีเมลบางคนเช็ควันละครั้งเอง ถูกไหมคะ แต่แชทนี่คือดูทุก ทุกติ้งอะ ทุกติ้งติ้งมามาแล้วนะคะ การส่งไฟล์ให้กัน บางทีแต่ก่อนนี้ก็จะส่งไฟล์ผ่าน เอฟ ที พี File Transfer Protocol ข้อมูลเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะส่งผ่าน File Protocol แต่ตอนนี้เป็นไงคะ มี Google Drive ถูกไหมคะ จะแชร์ไฟล์เหรอ อ่ะ ก๊อปลิงก์ใน Google Drive คุณก็เห็นไฟล์ได้ ดาวน์โหลดไฟล์ได้นะคะ อ่า อันนี้คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกจากอินเทอร์เน็ต พวกนี้จะมีประโยชน์แล้วอ่ะ เราก็ยังสามารถนำมันมาประยุกต์ใช้นะ ให้เหมาะสมกับงานได้อีกด้วยนะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เอ่อ ถ้าใครมีอะไรที่อยากให้อาจารย์ลองใช้ให้ดู เอ๊ะ อาจารย์ไม่เคยเห็น ไอ อาร์ ซี เลยอ่ะ หรือว่าอยากลองทำ เอฟ พี เอฟ ที พี ดูหน่อยสิ คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็นวิดีโอสั้นๆออกมาให้นะคะ โอเค วิดีโอนี้พอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า